นี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่อ่าสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ เนื้อทองแดงรมดำด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เส้นเหรียญสวยๆขอบข้างค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เหรียญอาจารย์ฟั่นเหรียญนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเอาแว่นขยายส่องให้ดูนะ นี่นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เส้นเหรียญท่านสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาท่านชัดเจนอยู่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะ ด้านหลัง รายการที่หนึ่งนะคะสามร้อยบาทสามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่งรายการต่อไปค่ะ รายการที่สองเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อสีทองค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อสีทองนะคะ สภาพดีสภาพสวย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ เนี่ยนะ สวยเลยนะ องค์นี้ สวยเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกหกค่ะ เนื้อสีเงินเงินนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เนาะ ขอบข้างค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ สวยเดิมเลย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สามเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เห็นเส้นเหรียญนะคะ เส้นเหรียญสวยแบบนี้เลยนะคะ เส้นเหรียญสวยแบบนี้เลย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะ รายการนี้ รายการที่สาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามรายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่นี้ค่ะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไป่นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไป่นะคะ สีสวยค่ะ เป็น เป็นเหรียญหล่อโบราณ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมนะคะ ด้านหลังเขียนปีสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์มาแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆแห้งๆ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ขา เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เนี่ยนะ ต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัยเมื่อวานนี้นะคะ พอดีว่าสัญญาณเกิดเหตุขัดข้องนี้หน่อยเนาะ ตอนนี้โทรติดแล้วนะคะพี่ขา เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ สัญญาณแบบ โทรไม่ติดเลยลูกค้าโทรมาก็ไม่ติดนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะนะ วันนี้โทรติดแล้วค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์เหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้ดูหน้าเหรียญนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา หน้าเหรียญเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าเหรียญด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเก่าเดิมๆเลยนะคะ สวยเก่าเดิมอาจจะไม่ชัดนะคะ อาจจะไม่ชัดเท่ากล้องส่องพระอย่างคนอื่นๆนะคะ น้องใช้ไม่เป็นนะ มีแต่แว่นขยายนะคะ น้องชัดได้เท่านี้เลยนะจ๊ะอ่าเนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่สี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยเดิมนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะ เดี๋ยวน้องดู ส่องให้ดูนะ อ่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ มีเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิม สภาพเหรียญนี้เคยผ่านการใช้งานมาค่ะ คราบปุคราบเก่านะคะ ยังติดที่เหรียญอยู่เลย เนี่ยนะคะ คราบนะคะ ยังเห็นติดที่เหรียญอยู่เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย สวยเดิมไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ อุ้ย เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพเขาคือเก่าเลยอะ เก่าสภาพเคยผ่านการใช้มานะคะนี่นะ สวยๆแบบนี้เลย โอ้ย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นรอยจานค่ะพี่ค่ะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นตะกรุดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนาะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ตะกรุดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เนี่ยนะ ดอกยาวนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกสามห่วงเลยนะคะ องค์นี้มาสภาพแบบนี้เลย ไม่แกะกรอบนะคะ มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เนาะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องขยายดู ดูเนื้อให้นะคะ ให้พี่ๆดูเนื้อกัน นะคะ นี่นะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้สวยค่ะสวย เนี่ยนะคะ สวยอยู่นะ เนี่ยนะคะ สวยคลาสสิกเลยอะนะ มุมของพี่คนไหนนะคะ รีบจัดเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะอ่ะแบ่งเนาะไปสามร้อยบาทค่ะ องค์นี้นะคะสามร้อยบาทนะคะ ตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำได้สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อหนึบหนึบเก่าๆนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย เนื้อผงหนึบๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สมเด็จนะคะ เกรดสูงนะ เกรดสูง เขาเรียกกุไหนก็ไม่รู้นะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ไม่ได้บอกไว้เนาะ เนี่ยนะคะ มวลสารคือแบบเห็นชัดเจนเลยอะ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านี้นะจ๊ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รู้สึกว่าจะมีเม็ดแร่ด้วยนะ เดี๋ยวน้องส่องให้ชมนะคะ เป็นการหล่อประกบแบบนี้ค่ะ เป็นการเทหล่อโบราณเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ สวยๆเลยค่ะ สภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ชมนะ คือแบบมันสวยเนาะ เนี่ยนะ มีเม็ดแร่นะคะ มีเม็ดแร่จริงๆอ่ะ เนี่ยนะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์เลยอ่ะ เม็ดแร่ นะคะ เม็ดแร่สวยทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานเนาะเขาเรียกหนุมานหรือว่าครุฑอ่ะ เนี่ยนะหนุมานมั้งเนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานนะคะ ดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบปีสร้างนะคะ ผงจุกนะคะ ผงจุกเขาเก่าอยู่นะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ ดูเนื้อดินของเขานะคะ คือแห้งมากๆเลย เนี่ยนะคะ เนื้อดินของเขานะคะ คือแห้งมากๆเลย เนี่ยนะ สวยเดิมเลยค่ะ เนื้อดินแห้งๆนะ สวยเดิมเนื้อดินแห้งๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเลยค่ะ กันน้ำได้นะคะ มีห่วงนะคะ พร้อมนำขึ้นคอได้เลยองค์นี้ เนี่ยนะคะ ผงจุก รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม เนื้อแห้งนะคะ เนื้อแห้งเลยอ่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักตามซอกเขานะคะ จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ คราบกุคราบเก่า เนี่ยนะ ตามซอกเขานะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยเนาะ ก็จับไม่ค่อยจะเป็นเนาะ อ่ะ เนี่ยนะคะ ชอบหลุดมืออยู่เรื่อยเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วย เนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ คราบกุเขานะคะ จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ ตามซอกนะคะ เนื้อผงคุกลักแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองนะคะ สวยๆแบบนี้องค์นี้นะคะ จะบอกว่ามีแร่ด้วยนะ องค์นี้นะคะ มีเม็ดแร่ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ ใต้ฐานค่ะ ใต้ฐาน หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีทองนะคะ เนื้อสีทองมีเม็ดแร่ นี่นะคะ เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย มีเม็ดแร่นะคะ คาบตามซอกเห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เม็ดแร่ คราบตามซอกนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลย เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆเลย เนี่ยค่ะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท รายการที่สิบสองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเป็นเนื้อสีเงินค่ะ ไม่ทราบปี ไม่ทราบรุ่นนะคะ สีสวยแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไม่ทราบปี ไม่ทราบรุ่นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ขอบข้างค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ สวยๆ สภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบปี ไม่ทราบรุ่นเนาะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเป็นเนื้อสีเงิน เส้นเหรียญเขานะคะ สวยสภาพดีมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ติดเส้นสายฝนนะคะ เนี่ยนะ ติดเส้นสายฝนทั่วทั้งเหรียญเลยนะคะ หน้าตาท่านชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆ เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบ มาพร้อมตลับสีทองนะคะ มาพร้อมกรอบพร้อมตลับสีทองนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลย เนี่ยนะ หน้าตาท่านเห็นชัดเจนนะคะ หลบรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเป็นเนื้อโลหะค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเป็นเนื้อโลหะนะคะ สวยๆแบบนี้มาพร้อมกรอบนะคะ สามร้อยบาทค่ะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ คาบกุคาบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนื้อชินเก่าๆ เนื้อชินแห้งๆนะคะ พระมเหสวนนะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนาะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า เนี่ยนะคะ หน้าตาท่านเห็นชัดเจนอยู่นะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ คาบกุคาบเก่าเห็นชัดเจนเลยค่ะ เดิมๆสภาพดี รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะจ๊ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบห้าเป็นพระมเหสวนเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหกเป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เนาะ เนี่ยนะคะ สีสวยเลยนะคะ สีสวยเลย เขาเรียกพิมพ์อะไรใช่พิมพ์ยันยุ่งหรือเปล่าน้องก็ไม่ทราบนะ ถ้าผิดนี่น้องต้องขออภัยเลยเนาะเขาเจ้าของเดิมเขาก็บอกชื่อมาเหมือนกันนะคะ แต่น้องก็จำไม่ได้นะ เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนื้อสวยผิวสวย นะคะ องค์นี้ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ เนี่ยนะสามร้อยบาท รายการที่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะ เหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้เขียนว่าวัดหนองกระโดนปีสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยเดิม สวยเดิมค่ะ แห้งๆเก่าๆ เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวย คือเหรียญเก่าอยู่นะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญเก่าอยู่นะคะ เส้นเหรียญยังพอเห็นอยู่นะคะนี่นะ เขาเรียกหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบ ด้านหลังเขียนว่าน็อตวัดหนองกระโดนนะคะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ สามร้อยบาทนะคะ ขอบข้างสวย สามร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยแบบนี้เลย สภาพดี เนี่ยนะคะ ขอบข้าง สวยเดิมสภาพดีเลยนะคะ องค์นี้ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะ หน้าตาท่านชัดเจนเลยนะคะ หน้าตาท่านชัดเจนเลย นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนค่ะ เนี่ยนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเจน เห็นชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อสีเงินรายการนี้รายการที่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญเมฆสิทธิ์ค่ะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยมีรอยจาน เหรียญเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะ เหรียญนี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะ รอยจานยัน รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ มันๆนะคะ สภาพใช้ มันๆเลยนะคะ สภาพใช้ สวยเดิม เขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะ เก่าแบบนี้เลยค่ะ เก่าแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ เหรียญนี้นะ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จฐานหมอนนะคะ เนื้อผง เนี่ยนะคะ พระสมเด็จฐานหมอนเนื้อผงด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม พระสมเด็จฐานหมอนนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆสวยๆ เนื้อแห้งๆค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าเขานะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆมวลสารชัดเจนนะคะ เนื้อผงแห้งๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ด้านหลังเป็นเห็นรอยนิ้วมือนะคะ ด้านหลังเห็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลย มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าเนาะ สวยเดิมเลยค่ะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าเขานะคะ ตามซอกเห็นชัดเจนเลยอะ่ะ เนี่ยนะ นิ้วมือเขาสวยอยู่นะ นิ้วมือเขาสวยอยู่นะคะ ด้านหลังติดรอยนิ้วมือค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามคลิป ได้พระตรงตามรูปทุกรายการกันเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ มีโค้ดด้านหน้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ตัวเหรียญสวยสภาพดีเลยค่ะ ห่วงหูสวยๆนะคะ เนี่ยนะคะ ห่วงหูสวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างดูดี รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์วัดอนงเนาะ เนี่ยนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย เจ้าของเดิมเขาบอกว่าออกวัดอนง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ มีรอยจานยันด้วยนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมเนื้อเขียวแบบนี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท เนื้อเขียวๆเก่าๆนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตไม่ทราบกุนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เป็นพิมพ์วัดเกตไม่ทราบกุเก่าๆ เนื้อผงแห้งๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มวลสารสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าด้านหน้ายังพอเห็นชัดเจนอยู่นะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตนะคะ เก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้ เนื้อผงหนึบๆเก่าๆแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อผงหนึบๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักองค์ใหญ่ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักองค์ใหญ่เก่าๆแห้งๆค่ะ ด้านหลังมีรอยมียันนะคะ ทั่วทั้งองค์เลย ด้านหลังมียันนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆเลยค่ะ เนื้อผงคุกลัก เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย สวยเดิมค่ะ ยันสวยนะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์สาม เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์สาม ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังสวยเดิมค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ขอบข้าง เหรียญสวยคลาสสิกเลยค่ะเนี่ยนะคะ เม็ดตาเห็นชัดเจนเห็นร่องแก้มสวยๆนะคะ รายการนี้ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สาม ขอบเหรียญมีบ่านะคะ ขอบเหรียญมีบ่าแบบนี้เลยนะคะ ขอบเหรียญ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นพระพิฆเนศเนื้อสีทองแบบนี้ค่ะ สีสวยนะคะ พระพิฆเนศนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวย ทองสว่างแบบนี้ เนี่ยนะคะ ทองสวยทองสว่างแบบนี้เลย ไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตนะคะ รายการเซตเนาะ องค์แรกนะคะ รายการเซตแรกนะ เป็นสิงห์ค่ะ สิงห์สามขวัญของหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สิงห์สามขวัญของหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวย นะคะ เก่าๆมันๆเลยค่ะ สภาพใช้ เนี่ยนะคะ ตัวอวบๆอ้วนๆนะคะ ตัวอวบๆอ้วนๆเนี่ยนะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท องค์นี้นะคะ ห้าร้อยบาท ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือว่ากระดูกเนี่ยนะคะ ขนาดนะคะ ขนาดเท่านี้นะ เนี่ยนะคะ ขนาดเท่านี้เลย ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นมีดหมอนะคะ มีดหมอแหนบเงิน ไม่ทราบที่ค่ะ มีดหมอแหนบเงินนะคะ ไม่ทราบที่ สีสวยแบบนี้เลยนะคะ สีสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี นะคะ สภาพดี สภาพสวยเนาะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท แหนบเงินนะคะ แหนบเงิน ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป องค์นี้เป็นพระบูชาขนาดเล็กค่ะ สีสวยแบบนี้เลย เป็นเนื้อสีทองเก่าๆ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อสีทองเก่าๆ สภาพดี องค์นี้สามารถนำไปตั้งหน้ารถได้นะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย ห้าร้อยบาท องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ องค์ใหญ่แบบใหญ่กว่าเหรียญสิบอะนะ เนี่ยนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ องค์นี้นะคะ ยังอยู่นะ ยังอยู่นะคะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ โถขี้ผึ้งนะคะ โถโถใส่ขี้ผึ้งของหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะคะ มีฝาปิด เป็นเนื้อหยกเนื้อหินนะคะ แบบนี้เลย มีรอยจาน เนี่ยนะคะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะ ฝาเป็นแบบนี้ค่ะ ฝาถอดได้นะคะ ฝาถอดได้ เนี่ยนะ เนื้อหยกเนื้อหินนะคะ สวยๆแบบนี้ เป็นเนื้อแบบมีน้ำหนักนะคะ มีน้ำหนัก เพราะว่าเขาเป็นหยกหรือหินก็ไม่ทราบเนาะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป พระบูชานะคะ พระบูชาขนาดเล็กเนาะ เป็นเนื้อสีทองพิมพ์นี้เลยค่ะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยนะคะ สภาพ สวยเนาะ สภาพสวยเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ ใต้ฐานค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นพระบูชาขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดู นะ พระบูชาขนาดใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ พระบูชาขนาดใหญ่นะ ขนาด ขนาดนะคะ หน้าตัก สี่จุดห้า นิ้วเนี่ยนะคะ สี่จุดห้า นิ้วนะ สี่จุดห้า นิ้ว ส่วนสูงค่ะ ส่วนสูง แปดจุดห้า นิ้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวน้องให้ดู เป็นเนื้อสำริดค่ะ เนื้อสำริด หน้าเชียงแสนนะคะ ทรงช้าง ดินแบบนี้ค่ะ หน้าเชียงแสนทรงช้างนะคะ เนื้อสำริดแบบนี้เลย คือหายากนะคะ เนื้อนี้ มีน้ำหนักอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นี่คือส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นี่คือส่งฟรีเลย เนี่ยนะคะ หน้าเชียงแสนนะคะ ทรงช้าง เนี่ยนะคะ อ่ะ